การแปลงกล่องสีส้มคือกล่อง เอ พี ไอ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับก็เป็นหัวร้อยยี่สิบห้านะครับผมร้อยยี่สิบห้าบังลมนะครับ
อ่าแล้วก็
ก็เป็นหัวบังลมนะ แปลงนะครับ เป็นคลัตช์มือนะครับ ตัวนี้คลัตช์มือนะ แข็งชิบหายเลย นี่นะครับ ก็เป็นคลัตช์ซื้อมาในราคาพันสองนะครับผม
ตัวนี้
ตัวนี้คลัตช์มือนะ ก็ใช้ดีครับโอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่อง Buck Tiger Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เป็นรถของผมเองนะครับ ก็เป็นสเต็ปที่ผมลงไปใน YouTube นะครับ เป็นคลิปล่าสุดนะ ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปนั้นขึ้นมาตรงนี้ให้ดูนะครับ ก็หลังจากคลิปนี้นะครับ ก็ผมไปลงใน Facebook นะ ก็มีคนอยากรู้ว่าสเต็ปที่ผมทำนี่ทำยังไงบ้างนะครับ ก็หลายคนสงสัยมากเลยครับ แล้วก็หลายคนก็อยากทำนะครับ อ่ะ วันนี้ผมจะมารีวิวคันนี้แหละนะ ท่านผู้ชมคันนี้นะครับ เป็น Spark นะครับผม ตัว แอล เอ็กซ์ นะครับ ที่ผมเคยลงในช่องเก่านะครับ ก็ตอนนั้นก็ทำเป็นสเต็ปห้าสิบสี่นะครับ ตอนนี้ผมได้อัพสเต็ปขึ้นมาใหม่แล้วนะ ก็ไปดูกันว่าผมได้เพิ่มอะไรขึ้นมาบ้างนะครับโอเคครับ นี่ก็เป็นสภาพรวมๆนะครับ ผมได้ทำอะไรมาบ้างนะ ดูนะครับ อันนี้คือสภาพรวมๆนะครับ นี่นะครับ ก็สภาพโดยรวมแล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่เดิมๆอยู่นะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก ที่เปลี่ยนแปลงไปที่เห็นได้ชัดก็คือล้อนะครับ อันนี้เป็นล้อ อ่าจากคลิปเก่านะครับ เป็นล้อดำนะ แต่ผมไปกัดสีนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คร่าวๆก็คือแค่นี้นะ ภายนอก ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ก็มาเจาะจงกันที่ส่วนอื่นกันต่อนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ ผมได้ทำการแปลงนะครับ เป็นคลัตช์มือนะครับ ตัวนี้คลัตช์มือนะ แข็งชิบหายเลย นี่นะครับ ก็เป็นคลัตช์มือนะครับของ Spark นะครับผมก็รถคันนี้ก็เป็น Spark นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็น Spark นี่นะครับ Spark นะ ก็เป็นคลัตช์มือ Spark นะครับ ก็คลิปที่รีวิวคลัตช์มือ ผมก็รีวิวไปแล้วนะ ใน YouTube นะคลัตช์มือผมรีวิวไปแล้วนะ แล้วก็มากันที่อ่าสเต็ปเครื่องกันนะครับ ผมก็มาเดี๋ยวพาไปดูสเต็ปเครื่องกัน นี่นะครับสเต็ปเครื่องนะครับ ที่ผมทำก็เป็นตัวนี้นะ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หัวเดิมๆครับตัวนี้ ตัวนี้หัวเดิมๆครับ แล้วก็เรือน ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็เป็นเรือนใบสามสิบที่ลงในคลิปก่อนๆนู่นนะครับ ใบสามสิบเรือ พี ซี เอ็กซ์ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ มาตรงฝั่งนี้ก็จะเป็น คลัตช์มือนะครับ ตัวนี้ผมได้แปลงคลัตช์มือแล้วนะ ใช้ได้จริงนะครับ ตัวนี้ซื้อมาในราคาพันสองนะครับผม ตัวนี้คลัตช์มือนะ ก็ใช้ดีครับ อ่า บางคนอาจจะสงสัยผมต้องรัดตรงนี้ไว้ทำไม ก็คือ รัดไว้กัน อ่า สายคลัตช์นะครับ มันหลุดออกจากตรงนี้นะ หลุดออกไปด้านข้างอย่างเงี้ยนะ ผมกันไว้นะครับ
Okay.
ก็ แล้วก็มี ท่อนะครับ ตัวนี้ เป็นท่อนะ อันนี้คอสามสิบสองมิลนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็นท่อเลสนะครับ เป็น อ่า ท่อเลส ของ ลูกห้าแปดนะครับผม ห้าแปดชักสองนะ ตัวนี้ก็เป็นของพี่ชายผมเองนะครับ อันนี้เป็นท่อพี่ชายผมเองนะ แล้วก็ ผมได้การทำการนะครับ แปลง กล่องนะครับ เป็นกล่อง อ่า เอ พี ไอ นะครับ ก็เป็นกล่องสีส้มนะ ตัวนี้ นี่นะครับ ผมได้ทำการแปลงกล่องสีส้ม คือกล่อง เอ พี ไอ ตัวนี้นะ อ่า แล้วก็ อันนี้เป็นปลั๊ก remap ธรรมดานะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง เอ พี ไอ อันนี้จูนโดยช่างนัดนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้น อ่า เป็น อ่า ช่องช่างนัดมาให้นะครับ ผมก็ใครอยากจูนกล่อง เอ พี ไอ ก็ส่งกล่องมาก็ได้ หรือว่าอยู่ใกล้เคียงก็เข้ามาจูนกับช่างนัดได้เลยนะครับผม ตัวนี้ผมก็จะจูน น้ำมันไว้นะครับ แล้วก็ จูนเปิดรอบนะครับผม มา เดี๋ยวเราจะมา เจาะจงเรื่อง สเต็ปเครื่องของเรานะครับ ว่า ทำอะไรมาบ้างนะครับ ก็ เครื่องตัวนี้นะครับ ก็เป็นหัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บังลมนะครับ ก็เป็นหัวบังลมนะ อ้าว บางคนถามว่า เอาทำไม หัวบังลมมัน ใส่กับสปาร์คได้หรอ ก็หัวบังลมก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่า ต้องแปลงตรงเสื้อสูบหน่อยนะครับผมก็คือ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือเป็นงานเชื่อมนะครับผม เชื่อมปิดรูนะครับ ปิดรูด้านข้างเสื้อนะครับ เพราะว่าเสื้อสูบจะไม่ตรงกันนะครับ ก็ อ่า แต่ว่าตรงเสาสี่ตัวนี้ก็คือใส่ของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ย ใส่เสื้อใส่ฝาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เป๊ะเลยนะครับ ก็ไม่ได้ขยับเสาอะไรเลยนะ ก็พวกนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ก็ มาแล้วจะอธิบายต่อ เอ่อแล้วก็เอ่อสเต็ป ไซส์นะครับเป็นไซส์ลูกสูบนะครับก็เป็นลูกสูบขนาด หกสิบสามมิลนะครับ ของผมตอนนี้ก็คือ H อ่า H ก็คือตอนนี้ผมทำเป็นสเต็ปหกสิบสามมิลนะครับก็ เป็นลูก หกสิบสามจุดห้านะครับเป็นลูกของ ซี บี อาร์ นะครับผมไซส์ น่าจะเป็นไซส์ ไซส์เดิมนะครับของ ซี บี อาร์ นะ
Okay.
ก็ ใช้เป็นสลักเดิมนะครับ ก้านเดิมนะครับผม ก็เป็นสลักก้าน อ่าสิบสามนะครับแล้วก็ไปใส่ ไปใส่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะบูทบูทนะครับบูทสลักลูกสูบนะครับเป็น บูทสลักสิบห้านะครับผมก็ใส่ ลูกสูบ ซี บี อาร์ ได้พอดีเลยนะครับก็ ทรงที่ปาดหัวก็จะเป็นทรงเนเปอร์นะครับผมก็คือปาดด้านข้างลง ประมาณไม่ถึงมิลมั้งนะครับก็ไม่รู้ว่าช่างเขาปาดยังไงนะ ก็ เป็นลูกเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูหรอกนะครับว่าในรูป ทำเสร็จเป็นยังไงนะตอนนั้น ผมไม่ได้อัปเดต ไว้นานแล้วก็คือทำงานนะครับผมก็ไม่ว่างนะ แล้วก็ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองไปวิ่งนะครับก็ทำสเต็ปนี้มายังไม่ได้ลองไปวิ่งเลยเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วง run-in นะครับผม ยัง run-in อยู่นะครับก็ ไม่ ยังไม่อยากขี่แรงนะครับก็กลัวลูกจะติดนะครับ
Okay.
อ๋อแล้วก็หัวฉีดนะครับผม ที่ใช้นะครับเป็นหัวฉีด อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าซีซีเอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบห้าซีซีนะครับผมก็เป็นหัวฉีดของช่างนัดนะครับที่ อ่าผมซื้อต่อช่างนัดมานะ ก็ช่างนัดบอกว่าใช้หัวฉีดเบอร์นี้แหละเดี๋ยวเราค่อยลดเอาในกล่อง เอ พี ไอ นะครับ
Okay.
ผมก็ทำตามนะครับผมก็ อ่า เอ่อวาล์วขนาดวาล์วนะครับผมขนาดวาล์ว ของ ของฝาตัวนี้ก็เป็นขนาดวาล์ว ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็เป็น เป็นวาล์วขนาดที่ยังไม่โตมากเท่าไหร่นะครับก็คือ ก็เป็นวาล์วที่เริ่มต้นจากขนาดลูก หกสิบสามขึ้นไปนะครับผมก็ ผมก็เลยทำเป็นลูก standard ก่อนนะครับก็คือลูกหกสิบสามมิลครับ แล้วก็เรื่องคลัตช์มือเนี่ยผมได้ทำการแปลงนะครับ เป็นคลัตช์มือก็คือเป็นชุดคลัตช์มือนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมจะหาลิงก์ที่ผมสั่งซื้อมาให้นะครับสำหรับใครอยากสั่งคลัตช์มือมาใส่นะครับผมก็ ใช้ได้ปกตินะครับคลัตช์มือก็คือไม่มีปัญหานะครับผม วิ่งดีกว่าคลัตช์เท้าแน่นอนครับก็ เอ่อแล้วก็ บางคนก็ถามว่าห้าไอหกสิบสามเนี่ยได้ทำชักมาหรือเปล่านะ ก็บอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ได้ทำชักมานะครับผมก็เป็นชักเดิมนะแต่ว่า บางคนอาจจะเคย อ่าบางคนอาจจะมาเจอแล้วจะถามว่า เฮ้ยทำไม ทำไมพี่บอกชักเดิมแล้วใส่ประเก็นตรงนี้ หนาตึกเลย ก็คือ ประเก็นตรงนี้ก็คือเป็นประเก็นไว้รองเฉยๆนะครับก็คือ เสื้อสูบที่ผมใช้ไม่ไม่ใช่เสื้อสูบของ อ่าไฟเลี้ยวบังลมเหมือนฝานะครับผมก็เป็น เสื้อสูบของหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปาวานนะครับผมตัวนั้นก็จะเป็น
Okay.
ก็จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็จะไม่มีเอ่อ รูน้ำมันไหลไหลย้อนกลับนะครับ ของ ของไอ้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปาวานเนี่ยจะไม่มีรูน้ำมันไหลกลับหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะไม่ได้ดูกับช่างนะแต่ซื้อเสื้อสูบมาก็คือเป็นของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลมเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปาวานนะครับผมก็ ซื้อมาแล้ว แล้วก็ได้มาเจาะตาน้ำมัน ใหม่นะครับผม แล้วก็มาเชื่อม เขาเรียกว่าอะไรอะเชื่อมตรงตั้งโซ่นะครับผม ทำเป็นตั้งโซ่นะครับ ตัวนี้มาจะไม่มีตั้งโซ่นะก็จะเป็นเสื้อเปล่าๆด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ผมต้องมาเจาะใหม่อีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่นะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะตรงนี้นี่ ตรงนี้ครับนี่ครับ ผมเจาะไว้นะครับผม ก็ ผมก็ทำมากำลังได้ประมาณไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับประมาณอาทิตย์กว่าๆนะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงรันอินก็เลยขี่แบบไม่ค่อยแรงนะครับ แล้วก็แคมเนี่ยเป็นแคมเอ่อของเดิมที่เขา แถมมาให้กับฝาเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ซื้อแคมใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็น เฟืองบิดนะครับด้านในก็เป็นเฟืองบิดนะครับผมผมใช้เป็นเฟืองบิดนะ แล้วก็ใช้อะไรจากฝาเดิมๆของเขานี่แหละก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ แล้วก็ เอ่อเครื่องบล็อกนี้ถามว่าวิ่งดีกว่าสองวาล์วไหม แน่นอนครับก็คือวิ่งดีกว่าสองวาล์วแน่นอน นะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ลอง ขี่แรงๆดูท้ายนะครับ ก็คือผมขี่ลองดูคร่าวๆก่อนแหละก็คือ ลองขี่ลากเกียร์ดูก็วิ่งดีจริงๆนะครับก็ วิ่งดีกว่าสองวาล์วหลายเท่าเลยนะครับก็แต่ยังไม่ได้ลองว่าตอนขี่รอบสูงๆจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่า เคยถามช่างแล้วช่างเขาบอกว่า คือถ้าขี่ เอ่อช่วงท้ายจะแรงกว่าสองวาล์วแน่นอนนะ อันนี้ผมก็ได้ยินช่างพูดมานะก็ไม่รู้ว่ามันจะแรงจริงหรือเปล่าเพราะว่าส่วนมากก็คือช่างเขาเคยทำแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมไม่เคยทำในบล็อก เอ่อยามาฮ่าเลยนะก็ ก็คือว่าบล็อก yamaha เนี่ย เดิมๆมาก็ตัวนี้ก็ประมาณลูกห้าสิบ ห้าสิบมิลนะครับก็ สองวาล์ว ก็เป็นวาล์ว สิบเก้าหรือเปล่าสิบเก้า ยี่สิบสี่หรือเปล่าหรือว่า เออจะประมาณสิบเก้า ยี่สิบสี่นะครับผมตัวนั้นก็เป็นวาล์วเดิมนะ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว ก็ใช้เป็นหัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เอ่ออันนี้คือธรรมดานะครับก็คือรถทำเครื่องมาเนี่ย <laughs> ชอบจะมีปัญหาเพราะว่าผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรในเครื่องเลยนะครับก็คือ ทำแบบงานดิบๆไปเลยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เก็บรายละเอียดนะ แล้วก็ผมได้ทำการแปลงกล่องเนี่ยตัวแปลงกล่องนี้ก็จะ อันนี้ผมแปลงมา สามพัน กว่านะครับก็ ตัวนี้แปลงกล่องมานะครับเป็นกล่อง เอ พี ไอ นะตอนแรกว่าจะใช้เป็นกล่องเดิมช่างบอกว่ากล่องเดิม ทำวิ่งยากนะครับก็คือต้องใช้เป็นกล่องจะได้ไปลอง รถให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านนะก็ ก็ สตาร์ทไม่ได้นะเสียงดังนะอันนี้ก็ลูกผมนะครับ ลูกผมยังนอนอยู่เลย
Hello, motherfucker.
นอนอยู่เลย โอเคครับแล้วก็ <laughs> เครื่องนี้นะครับก็สำหรับใคร อยากรู้ว่าทำอะไรยังไงบ้างก็ทักมาถามผมทางอ่า Facebook ได้นะครับก็ทักมาถามได้เลยนะ ก็เปลี่ยนอ๋อผมได้เปลี่ยนสเต็ปแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ผมได้เปลี่ยนสเต็ปเครื่องเป็น หกสิบสามชักเดิมนะครับผมก็ เดี๋ยวไปลอง อ่า สตาร์ทให้ท่านผู้ชมฟังกันดูนะครับว่า มันจะ เป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็ ไปที่ทุ่งนากันเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทุ่งนาแล้วนะ ทุ่งนานะครับผมก็ ไกลหมู่บ้านอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา ลองสตาร์ทให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็ตอนนี้ ขอเวลาสตาร์ทแป๊บหนึ่งนะครับก็ ขาสตาร์ทแต่งนะครับตัวนี้ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้สตาร์ทให้ท่านผู้ชมฟังแล้วนะ นี่นะครับเสียงโดยรวมนะครับ อันนี้ผมได้จูนเดินกระแทกไว้นะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ให้น้องชายผมไปลองมานะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบประมาณนี้นะครับ ก็ ขอฝากติดตามน้องอ่า ผานเจ็ดนะครับ ก็น้องผานเจ็ดนะครับ ในช่องเดิมก็ชื่อนี้นะครับ ก็ฝากน้องผานเจ็ดคันนี้ ไว้นะครับ ผมก็ สำหรับใครอยากสอบถามเรื่องเกี่ยวกับการทำ รถอ่ายามาฮ่า นะครับ ว่าแปลงยังไง นะครับ ก็สอบถามมาที่ทาง อ่า เฟซบุ๊ก ผมได้นะครับ ก็ยินดีตอบนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ ผมก็ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ผม สำหรับรถ สาย Yamaha นะครับ ก็แรงได้เหมือนกันนะครับ Yamaha นะ ก็แรงได้เหมือนพวกเวฟนะครับ ผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ฝาก อ่ากดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ ผม กด Subscribe นะครับผม ให้ผมด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย